อกหน้าไพ่ที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดคุณมากที่สุดนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูว่าเป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ไพ่สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มีแฮงแมนใบแรก ใบที่สองนะคะเก้าดาบนะคะ ใบที่สามสิบถ้วย เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาชอบคุณมากๆเลย ชอบถึงขนาดที่แบบจริงจังเลยนะ คิดมากเรื่องคุณ เอาเก็บไปคิด เอาเก็บไปนอนฝันกระวนกระวายนอนไม่หลับ เขากำลังคิดว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้ไปถึงการจริงจัง เป็นแฟนจริงจัง สร้างครอบครัว หรืออาจจะคิดไปถึงอนาคตถึงการแต่งงานกับคุณแล้วด้วยซ้ำ เขาอยากใช้ชีวิตคู่กับคุณ เพราะว่าเขาชอบคุณมากๆ มีความชอบ มีความรัก มีความรู้สึกแบบไม่สามารถลืมคุณได้ หรือเอาคุณออกจากหัวได้เลย เป็นความเครียด เป็นความกังวลใจนะคะ อยากดูแลคุณอยากเอ่อให้คุณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาประมาณนี้นะ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมก็ทักดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สองค่ะ มาต่อกันที่กองที่สองนะคะ เรามาดูกันว่า ตอนนี้นะคะเขาคิดอย่างไรกับคุณ สามดาบค่ะ เจ็ดเหรียญ แล้วก็ เด็กถือดาบ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดื้อนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกเสียใจผิดหวัง หรือเขาเองเนี่ยไม่กล้าที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ ไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์ เขารู้สึกผิดหวังหรือเสียใจมากๆนะคะ เกินกว่าที่จะรับความรัก เกินกว่าที่จะรับไมตรีจากคุณได้ เขาก็เลยจะนิ่งๆ คนคนนี้เป็นคนดื้อค่ะ แล้วก็เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ขัดใจเขาไม่ได้นะ ถ้าเขาบอกว่าไม่ก็คือไม่นะคะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไร เขาคิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ หรือยังไม่พร้อมที่จะรับความรู้สึกของคุณ หรือยังไม่พร้อมที่จะไปต่อ ในกรณีถ้าคุณทะเลาะกัน เขายังไม่พร้อมที่จะปรับความเข้าใจ หรือยังไม่พร้อมที่จะคืนดี อยากอยู่กับตัวเอง หรืออยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันหยุดนิ่งไปก่อน เพราะว่าเขาเองเนี่ย ถ้าเขายังไม่หายโกรธ หรือเขายังไม่หายหงุดหงิด หรือเขายังไม่อยากคุยนะคะ คุณพยายามไปอะไรยังไงเขาก็ไม่คุย เพราะคนนี้เป็นคนดื้อนะคะ คุณอาจจะต้องปล่อยให้เขาแบบอยู่กับตัวเอง หรือแบบหายด้วยตัวเองอะ แล้วเดี๋ยวเขาน่าจะกลับมาดีเองประมาณนี้เนาะ ก็ใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักดูดวงส่วนตัวนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย